สวัสดีครับ วันนี้มาพบกับบาสนะครับ ซื้อขายที่ดิน บาสพาลุยนะครับ วันนี้ ผม มายืนอยู่ข้างถนนนะครับ เส้นถนน 2043 นะครับ เส้นพนมไพรอาจสามารถนะครับ ผมพามาดูบ้านพร้อมที่ดินนะครับ เนื้อที่ 1 งาน 57.8 ตารางวา นี่ฮะ แปลงนี้นะครับ นี่นะครับ เห็นไหมฮะ บ้านพร้อมที่ดิน แปลงนี้ถือว่าทำเลดีนะครับ ติดถนนสี่เลนนี่ฮะ เห็นไหมฮะ นี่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  ติดถนนสี่เลน นะครับ ใกล้อะไรบ้างนะครับ เดี๋ยวให้ตากล้องหันไปดูก่อน มา มา นะใกล้ชุมชนนะครับ ห่างจากตัวอำเภอพนมไพรเนี่ย ก็ประมาณ 3 กิโลเห็นไหมด้านหลังผมเห็นปั๊มปตทไหมฮะปั๊มปตท ธนาคารเพื่อการเกษตร รีสอร์ท รีสอร์ทมีสองที่เลยนะครับ นี่เดอะสตาร์รีสอร์ทแล้วก็เขาก็สร้างรีสอร์ทใหม่ ใกล้พนมไพรค้าไม้นะครับ ใกล้ตัวอำเภอ เส้นนี้ กำลังจะความเจริญจะออกมาเส้นนี้นะครับ เขาก็ จะมีแฟลตมีอะไรเนี่ยเยอะแยะแถวนี้นะครับ ร้านหมูกระทะ นะครับ คือทำเลดีมากนะครับหนึ่งงาน 57.8 ตารางวานี่บ้านพร้อมที่ดินเนี่ย จะขายอยู่ที่2,550,000 บาท นะครับนี่ หน้ากว้างนี่ติดถนนเนี่ยก็ประมาณ ผมกะคร่าวๆก็ประมาณ หน้ากว้างจากนู่นนะ จากสังกะสี เห็นไหมตากล้องซูมกล้องหน่อยจากสังกะสีแล้วก็มา ถึงตรงนี้นะครับนี่นี่นี่เป็นทาง สาธารณะ ฝั่งนี้ก็ติดทางสาธารณะนะครับไปเดี๋ยวเข้ามาข้างในกัน นี่นะครับ ติดถนน หลวง 2043 หนึ่งด้านหน้ากว้างก็ประมาณ 28 เมตรได้นะครับ แล้วก็ติดทางสาธารณะนี่นี่นี่เห็นไหม ก็ประมาณ 20 กว่าเมตร 20 เมตรได้นะครับ ที่ถมแล้วมีบ้านแล้วไปเดี๋ยวเราไปดูข้างในกัน คือ คือข้างในเนี่ยมีคนเช่าอยู่นะครับ แต่ว่าผมจะไม่ได้เข้าไปข้างในนะครับ เดี๋ยวกลัวรบกวนคนเช่านะครับเขาเช่าเดือนละ 4,000 บาทนะครับ เพราะว่าเป็นทำเลที่ดีนะครับ แปลงนี้ผมว่าเหมาะ ทำออฟฟิศนะครับ ทำที่ตรวจสภาพรถ เหมือนตลอนะฮะทำที่ตรวจสภาพรถออฟฟิศ เปิดร้านค้าขายนะครับ แต่ ก็อยู่ที่ เรามาดูแล้วจะใช้ประโยชน์แบบไหนนะครับ เพราะว่ามีบ้านพร้อมที่ดิน ถ้าเรา <coughs> ไม่ชอบ เราก็รีโนเวทเอามาดู ครับมันจะเป็นห้องยาวนะฮะ ห้องยาวใหญ่นะฮะแล้วก็ มีห้องโถงใหญ่นะครับ นี่เขาก็ขาย เครื่องสังฆทานนะครับ นี่นะครับ ก็ เป็นตู้กระจก เป็นห้องโถงใหญ่สองห้อง ห้องนอนหนึ่งห้องนะครับ แล้วก็ห้องครัวหนึ่งห้อง ประมาณนี้นะครับเห็นไหมฮะ คือด้านข้างของเราเนี่ย ก็ นี่ฮะมาดูก็คือ ตรงนี้เขาก็ซื้อ เดี๋ยวดูก่อนดูตรงนี้ก่อน ไม่มีที่รั่วที่ซึมนะครับ คือ ซื้อแล้วก็สามารถอยู่ได้เลยนะครับ ด้านข้างตรงนี้เขาก็ซื้อไปแล้วนะครับ นี่ซื้อไปแล้วเขาก็ จะมาทำร้านค้าขายเหมือนกันนะครับ แต่ว่าไม่รู้ว่าจะขายอะไรนะครับ นี่นะฮะ บรรยากาศ ดีมากเลยนะครับรถผ่านไปผ่านมาเยอะนะครับ นี่นะครับ ถ้าใครสนใจก็ ฝากกดติดตามช่อง YouTube ผมด้วย ซื้อขายที่ดิน บาสพาลุย ช่องเพจ ช่อง YouTube เบอร์โทรผม 0910151179 นะครับ ถ้าใครชอบ เรื่องจะซื้อจะขายที่ดินหรือเรื่องราคานะครับ กดติดตามช่อง YouTube ผมไว้นะครับ โอเค แปลงนี้อยู่ที่ อำเภอพนมไพรนะครับ บ้านสระแก้วอำเภอพนมไพร ตำบลสระแก้ว จังหวัดร้อยเอ็ด แปลงนี้ห่างจากตัวจังหวัดก็ประมาณ 60 กิโล นะครับ ถ้าใครสนใจให้มาดูก่อนนะครับ โอเคครับ สวัสดีครับ บ๊ายบาย